ขี่กายมาครับ มาเบิ่งอันที่แปลงที่อันผมขายให้ตาเคนตั้งแต่ปีกายนะครับ
รถผู้ใดคือรถเก๋งอัน มอมมันอยู่บ้านตะลุมหิน
โอ้ ครับ
ว่าแม่นอันมอมเสริม
ครับ ผมมาเบิ่งอันขี้ฝุ่นเนี่ย มาเบิ่งขี้ฝุ่นนี่ บัดนี้ก็เลย แปลงนี่อันมันนาเจ้าของอันขายให้ตาเคนปีกายตัววะ
เจ้าขายเพิ่นเด้อ
ม้างป่าปีกายนี่ได้แม่
ขายให้พ่อใหญ่เขียนน่ะ
ครับ กะเจ้าของเพิ่นอยู่อันหนองสองห้องนี่ เจ้าของเพิ่นน่ะ ปีกายนี่ล่ะ ปีกายหรือปีก่อนนี่ล่ะ จำชื่อบ่ได้ ปีกายมั้ง ปีกายต้นปี ตะกี้มันเป็นป่าครับ บัดนี้
ขี่รถไปขี่รถมาได้เห็นเพิ่นติดผ้าแดงไว้ เห็นเพิ่นติดผ้าแดงไว้ เพิ่นขายตั้งแต่ปีก่อน
ม้าง
ขายปีก่อนนี่
ครับ ม้างป่าออกเบิ่งดูครับ พุ้นล่ะ โอ้ย งามเจินเทินพุ้นล่ะ งามอีหลี เบิ่งวิวภูเขาดูพุ้นล่ะ พุ้นล่ะ บัดนี้เจ้าของที่ที่ซื้อจากผมไปเนี่ย บ่หาแต่ได้เบิดเงินจักบาทครับ มีคนมาเช่าอ้อยแล้วบัดนี้เขามาม้างป่าให้เราฟรี แล้วก็ได้เงินค่าเช่า เออ เจาะน้ำบาดาลก็ฟรี
มาขอบคุณผู้ซื้อ
<laughs> เดี๋ยวนี้แม่เรามาซื้อไม้ไปเผาถ่าน เราก็สิได้เงินหลายคือกันนี่ เผาถ่านนะ
ได้ไปหยังตัวสิจ้างลูกหลานมาเฮ็ดซอย ยากคือหยังเนี่ย
อันนี้แม่เรามาเอาไม้ไปเผาถ่านครับ พอดีมานั่งกายมาเลยเว้ากัน มาตรฐานอีหลีครับ ผู้เจ้าของซื้อที่ใหม่น่ะ เบิ่งพุ้นล่ะ มันเลยไปพุ้น เข้าไปฮอดในๆ พุ้นครับ 16 ไร่ 2 งานนะครับ งามอีหลีที่แปลงเนี่ย แต่ว่าเอาต้นไม้ออก เจ้าของที่ใหม่นี่แม่ที่อยู่หนองสองห้องเราดีใจบักคักเลยล่ะเนี่ย บ่หาแต่เบิดเงินจักบาท ได้บัดนี้ได้เงินค่าเช่าอ้อยพร้อม
บอกแล้ว
มาตรฐาน เออ เดี๋ยวสิบอกเรา ได้ฮอดอันน้ำบาดาลฟรีพร้อมแม่นเนาะ เพิ่นเจาะน้ำบาดาลให้พร้อมผู้มาเช่าครับ จากสัญญาจักปีก็แม่ สาม
สาม
เออ สัญญา 3 ปีอีกต่างหาก โอเคครับ มาถ่ายขี่กายมาว่าสิมาเอาฝุ่น สิมาถ่ายงานแปลง 46 ไร่แหละ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ถ่ายให้เพิ่น โอเคครับ